คือบางวันเว้ย
มันยังไม่รู้เกมเลยมันตำรวจไม่อยู่
ตัว
แต่หน้าขาเปิดหัวไว้เปิดหัว
แล้วชิว
สวยมากสวยมาก
สวยสวยสวยมันไหวกูได้มันไหวไหวกูได้
เฮ้ยเออตามแต่มันเออตามแต่มันเออตาม
ใจเย็นครับใจเย็นครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจเย็นหัวเราะที่หลังดังกว่ามึงจำไว้
ไอ้
พี่พี่เนี่ยแท็ก
ไปโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ใหม่โรงพยาบาลใหม่สลาจีนสลาจีน
เออไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละพี่สวย
แท็กล้อแตกกับปืน
จะถึงแล้วพี่ไม่ต้องรีบ
ก่อนนะพี่ให้ไปซ้าย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบให้เขาเล่นไปพี่กรณ์เดี๋ยวเราดึงดึงกันไว้
เออมันยืนคุยวอ
อยู่ดิเงียบก่อนดิเงียบก่อนเพื่อนบุกไฟใหญ่เงียบก่อนคนที่อยู่ทะเลทรายไม่ต้องพูดมันบอแล้วเราต้องมาเติมมันบอแล้วมันมีตัววอ
ตรงไหนตรงไหน
มาหน่อยมันเยอะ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 
มาเบ้มาแล้วเบ้มามามา
แล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
กลางตลาดกลางจะเกมนะจะเกมเล่นหลังลงมาแล้วพี่หลังลงมา
เงียบ
เป็ดลงไปเล่นเป็ดลงไปเล่นกูใช้ปืน
ลงลง
ไปมามารวมตรงไอ้นี่ลงไอ้นี่เบิกเงินเบิกเงินเบิกเงินโรงพยาบาลเบิกเงินโรงพยาบาลมา เมื่อมาถึงสามบาทมาเบิกเงินโรงพยาบาล
ล่วงแล้วเบลนี้ล่วงแล้วกินยาไปกินยาไป
ปืนปืน
เคสอื่นเงียบเคสอื่นเงียบเคสอื่นเงียบเพื่อนบุกไฟใหญ่อยู่
ตกอยู่ในพุ่ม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 ในพุ่มในพุ่มเอาหน่อย
มันหนีมันหนีมันหนี
เอามันเอามันไหวไหวไหวห่อ
มันหนีมันหนี
กูตกกูกู
คอมกูไปแล้ว
ไอ้ห่อนะ
สวยได้เคสห่อไปห่อไปห่อไปแท็กเอาไป ห่อไปห่อไป
มันเรื่อยๆเติมมันเรื่อยๆเติมมัน
เป็ดห่อเป็ดห่อเป็ดห่อห่อแล้วรถไปเลย
เพื่อนเราเอาตำรวจไปเลย
ปล่อยมันพี่ต้องชนรถลงไป
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย
ช่วยไปช่วยเพื่อนชิโร่ไปช่วยเพื่อน
ไป
มันโดนไปสามมันโดนไปสามนะมันเหลือไปประมาณสองสามตัวนะ
ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่กูเห็นอยู่ตูต่อมูต่อ
เข้าเมืองเข้าเมืองสองคน
มารับผม
แท็กแท็ก
ยังไงอ่ะสิบตัวมึงอ่ะหมดยัง
ยังยังมันหนีไปพี่
ได้สองได้สองได้สอง
ระวังพี่ไอคอมได้ได้ใช่ปะ
เหลือควายได้
ห่อไปล่อตำรวจนะมึงห่อไปล่อตำรวจนะห่อมาเอาดิเอาดิ
ข้างหลัง
เฮ้ยเมาดิ
ร้านเข้าเลยซ้ายร้านเข้าเลยซ้ายร้านเข้าเลยซ้าย
เข้าเลยซ้ายอ่ะเพื่อนเจอเลยซ้ายอยู่ไหนมีอะไรแล้ว
ตัวหนึ่งร้านเข้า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 
รอมันไหมล่ะพี่ตี
มึงรอแล้วเหรอ
เข้าเราไป
ไหนวะราคาทะเลทราย
เห็น
อ๋อเพื่อนเรา
ตลาดกลาง
เกมโคเคนนะพี่
มาไอ้นี่ป่ะมีคนมามารอได้ป่ะตลาดกลาง
เออแล้วเพื่อนเหลือไม่ถึงสิบนาที
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาอีกเอาอีก
แป๊บนึงเงียบเงียบเงียบไปหาเคสเพิ่มแล้วมึงเอาตัวที่จะเอ๋อดิ ใครจะเอ๋อมึงกดวอดิเคสเก่าอ่ะกดวอกดวอ
นาทีนะพี่
กดวอ
อยู่อยู่ตรงไหนบ้างเคสเก่าอยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่อยู่อยู่เนินอยู่เนินโคเคนครับกำลังจะเกมไปกำลังอยู่รอเพื่อนตลอหกคันลุมกูอยู่ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงหนีไปดิเพื่อนมึงหนีไปดิเดี๋ยวกูเอง
ผมใกล้เอ๋อนะผมอยู่ในท่อนะผมอยู่ในท่อ
มึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลย
ชิงกูมาเพื่อนหนีไป
สนามบินล่างมีตลอดนะเพื่อน
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบ
เฮ้ยเพื่อนจะเกมกระดาษกลางนะตำรวจเยอะมากนะกระดาษกลาง
มันมันไอ้ที่กูอยู่ลายธรรมากินนะไอ้ปั๊มบนปั๊มบนเมืองอ่ะปั๊มปั๊มบนเวทีเก่า
เซิร์ชทำกรุ๊ปใหญ่ไว้หน่อยดิแล้วก็ให้เพื่อนขับไปหา
แป๊บนึงนะเคสเก่าอ่ะมึงเล่นเล่นเมืองบนแถวโคเคนนี่เราไปรวมโคเคนนี่มามา
ไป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 ฟังกูมือเปล่าไปเลยมือเปล่ามือเปล่าไปมือเปล่าไปมือเปล่าไป
เฮ้ยฟังฟังฟังผมอยู่ในท่อมารับผมได้ไหม
พี่พี่พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟ
อยู่ไปไม่เป็นไร
ผมผมอยู่บนหลังคาให้ให้ลงไปป่ะพี่
จีมาบางจีมา
ไม่ถ้าถ้าไม่ถ้าตำรวจถ้าตำรวจไม่ไล่แล้วอ่ะมึงไม่ต้องมาก็ได้ถ้าตำรวจไม่ไล่อ่ะ
กูอยู่ในท่อยี่สิบนาทีแล้วพี่
ไม่เป็นไรอยู่อยู่ไปครับอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อย
อยู่ไปอยู่ไปหมายถึงว่า
ไปเลยเกมไม่เป็นไรขอดึงให้เพื่อนก็ได้พอบัง
วันนี้มันต้องเออไปเพื่อน
มึงกระดาษกลางตัวมึงมาหน่อยมาหน่อยกระดาษ
แต่ว่าล้อผมครบแล้วล้อผมครบแล้ว
ไปไปไปมือเปล่าไปเมืองบนเลย
โอเคมาใครโดนยึดอาวุธอ่ะ
ขอตัวนึงกระดาษกลางขอขอขอไม้หรือมาช่วยก็ได้มาทำหน่อย
ไม่ไม่ขอ
มาไล่ผมอยู่
ขอแป๊บนึงพี่
ฟังฟังเสียงพี่วินหน่อยฟังเสียงพี่วินเทจหน่อยพี่เซิร์ฟ
ซ้อมได้ซ้อมได้ซ้อมได้
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคสองคน
กำลังไปกำลังไปอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบนเหรอข้างบนเขาเหรอ
ฮัลโหลครับเดินเดินโคเคนเดินโคเคน
ข้างล่างข้างล่าง
ล่างไหนล่างไหน
ต้องปั๊มลงทางปั๊มทางปั๊ม
ปั๊มบนใช่ไหม
รับปั๊มรับปั๊มตีตำรวจเลยนะเว้ย
ผมจะเกมด้วย
ปั๊มบนใช่ไหมปั๊ม
ที่ที่ก่อนมีตลอดนะเพื่อนเลี่ยงหน่อย
บนใช่ไหม
ปั๊มบอลผมโดนยิงตกรถ
โอเคเฮ้ยงั้นมึงจับมันไปเลยไอ้ตัวที่หลุดมาแล้วไปล่อเคสเลยไม่เป็นไรไม่เป็น
ไม่เป็นไรพี่ผมผมมีผมผมมีเคสใหม่ที่ผมเคสนึงนะ
ตำรวจไม่รอกูไล่สัตว์
โคเคนหมดเลยกระดาษกลางอ่ะ
ในในเมืองน่าจะเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่าจะไม่มี
โอ้ดีมันมารอกูข้างล่างลืมอ่ะ
เออรอไปแฟรงก์เฟิร์ต
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่แถวโคเคนนะเว้ยเพื่อนเราอยู่แถวโคเคนนะเว้ย
ต้นหอยพี่กำลังไปพี่ฝั่งองุ่น
ใครอยู่โอเคน่ะ
ต้องช่วยต้องช่วยเคสโคเคนดึงได้นานมากต้องช่วยได้อะ
หาไม่เจอแล้วเคโคเคหาไม่เจอแล้ว
ไอเดียวย่ามันมา
ไปย้ำหน่อยดิดึงเคสให้เพื่อนหน่อยก็ดี
โคเคนอยู่ไหนโคเคนอยู่ไหนหมดยัง
กระดาษกลางกระดาษกลางมายัง
การตัวหลุดแบบพี่ช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ไอเซิร์ฟโคเคนไม่มีแล้ว
เอาเคสเอาเคสที่เอาเคสที่อุ้มกันก่อนเคสอื่นไม่ต้องสนใจไอ้บ้านที่อยู่ไหน
เอาทิ้งเบิกรถทิ้งเลย
ฝั่งองุ่นพี่ผมอยู่ฝั่งองุ่น
ฝั่งอุ่นนี่ไม่ได้เนี่ย
ไล่ในเมืองนะลืมอ่ะ
ผมอยู่ฝั่งเมืองบนแต่ยังไม่โดนนะเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเนาะ
แบรี่เอาให้ชัวร์แบรี่มึงไม่ต้องสนใจเพื่อนมึงเอาเล่นไปเลยอย่าให้โดน
ใช่
โดนแล้วบอก
มึงเล่นแถวโคเคนไว้พวกพวกกูอยู่แล้วตอนนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่องุ่นนะพี่ระวังนะตำรวจอยู่องุ่น
โดนฮอไล่อยู่
กูอยู่ลงน้ำมันอีกแล้วอ่ะ
ผมพี่มีใครบ้างป่ะพี่ผมจะออกคุกอีกยี่สิบวิอ่ะ
เออผมโดนรวด
ลงน้ำมันเหรอพี่ลงลงน้ำมันเหรอ
ยื้อไว้หน่อยดิ
ลงน้ำมันลงบ้าน
เขาไว้ดิ
ตามหามาดีดิตามหามาดีดิ
ผมยังไม่แตกครับพี่ผมอยู่ฝั่ง
ฟังก่อนฟังก่อนมันเกมเมืองบนเยอะพี่ก็ไปพี่ก็พี่ก็ไปเอา
ตรงไหนพี่พี่บ๊อบ
พี่ก็ไปเอาตัวตัวตำรวจไปส่ง
ผมอยู่หน้าบ้านโคอีเก่าผมผมอยู่หน้าบ้านโคอีเก่า
เจอแล้วกูเจอแล้วไม่เว้ยที่พี่ต้องการคือพี่ต้องการให้เรามารวมกันแล้วตีตำรวจเพื่อนมันก็สบาย
มาดิมาดิแล้วกระดาษกลางเพื่อนเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ได้ยากทำไมวะ
ยังยังไม่รอดยังไม่รอด
ตามมาดีเนี่ย
ไปช่วยให้กระดาษกลาง
ได้ปะ
อ้อน
พี่เซิร์กรวมไหนพี่
ตรงตรงองุ่นป่ะพี่ที่ฮอแท็กปะ
ตีเขาตีเขาเออฮอแท็กที่ฮอแท็กตีเขา
มึงชิวจัด
โอเคโอเคโอเค
ไม่ขอฟังไอ้อ้อนก่อนมาเรื่องหน้าตอนไหนอ้อน
ไม่ต้องมาแล้วกระดาษกลางไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
กูโดนกูเรียกมึงนะพี่
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งฝั่งองุ่นน้องฝั่ง
องุ่นเลยครับพี่ตรงคอยคอยรอตรงองุ่นที่กลางเมืองทีดิ
ฮอแท็กฮอแท็กที่ฮอแท็กฮอหมอแท็กเดี๋ยวมันกำลังมาเว้ยมึงเชื่อกูตำรวจมันกำลังมา
ไม่ไม่พี่ทอยรอครบบังลีกลางเมืองให้หน่อยดิ
ได้ได้ได้เราครบแล้ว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 
อยู่มาอยู่อยู่เนาะ
บังแล้วครบไปบัง
แต่มาโค้ผมได้โดนตำรวจไล่หนึ่งคันยังไม่แตก
ที่ไหนเดี๋ยว
ขโมยรถหน่วยงานดีจีพี่เขาดีจีเขาดีจี
มึงมาฝั่งนี้กันได้
มันเริ่มมาแล้ว
เพื่อนเราอยู่
ไม่ได้อย่าชนตำรวจอย่าอย่าชน
ไม่ไม่ชนไม่ได้ชนผมขึ้นไม่ได้ชน
ดึงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ดาวสามดาวอยู่ศาลาแดง
พี่จูผมมาลีหน่อยผมมาโคโคไอมาดีหน่อย
ฮัลโหลเพื่อนห้าทีเออห้าทีเออหมดยืมหน่อยห้าทีห้าที
ค่ายทหารเดี๋ยวเขาค่ายทหาร
ในวอลเงียบในวอลเงียบคืนเนี่ยถ้ามึงมาตอมเคสมาดีเดี๋ยวตำรวจมันจะมาเสริมมึงเข้าใจเดี๋ยวมันจะวอกันมามึงเอาให้มาดีเนี่ยดึงให้เพื่อนเนี่ยตำรวจมาสี่คันแล้วเนี่ยมึงฟังกู
มาดีมาดีเนี่ยเนี่ยอยู่ตีองุ่นเลยตีเขาองุ่น
เออ
ทั้งสองแล้วพี่
เล่นกันมาตั้งนานแล้วมึงใจเย็นๆมึงอย่านัวขอร้องละ
เดี๋ยวมึงเถิดเล่นเอาเดี๋ยวต้องช่วยตัวเองแล้วเพื่อนอยู่ข้างบนเยอะแล้ว
ครับตอนรอขับผ่านโฮโปสองคันนะ
จนหลุดว่ะพี่
มึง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 
เฮ้ยฮาคิใช้ได้อีกทีตอนไหนวะฮาคิอ่ะ
หลุดละ
ยังใช้ไม่ได้
มันมัน
มัน มันชั่วโมงนึง
เล่นละเอียดมาดีเล่นละเอียดมาดีเพื่อนอยู่เยอะน้องมึงไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้น
เพื่อนเพื่อนอยู่เยอะมากชิวๆเลยพี่มาดีไอ้เคเจอร์คือพยายามอยู่โอเคโอเคนะเพื่อนโอเคปะพยายามมาให้ได้เว้ยที่โคเคนอ่ะ
ห้านาทีห้านาทีมึงต้องไว้หลายเคส
เกิดว่าพี่ชายหมอโย
เกิดใกล้ยาการใส่ไว้ในช่องด้วยนะมามาดี
พี่จะเหินไปตรงนั้นระวังระวังมันรถเก็บนะ
ระวังทะเลทรายกูจะเบิก
ระวังนะมาดีมันมันข้างบนหน่อย
ขอล่วงหนึ่งคน
ข้างบนหน่อยข้างบนหน่อยน้อง
เฮ้ยขอขอปืนมาตัดรถให้มาดีได้ไหมตัดล้อได้ไหม
ตัด
เปลี่ยนเปลี่ยนรถให้ดีได้ปะ
เปลี่ยนรถได้ป่ะตอนนี้เปลี่ยนได้นะตอนนี้เปลี่ยนได้นะมึงเปลี่ยนให้น้อง
เปลี่ยนรถดีกว่าพี่มาดีครึ่งหลอดไม่ชัวร์พี่
เล่นละเอียดเล่นละเอียดเล่นละเอียดมาดีมึงขับต่อก็ได้แต่
ฮัลโหลเพื่อนสามนาทีเออหมดสามทียื่นมาสามทีแล้ว
ดึงไว้เนี่ย
โดนไล่ในเมืองติดห้าดาวห้าดาว
ไอ้แฟงโดนอยู่ไหน
เออดึงดึงดึงไว้นานแล้วดึงไว้นานแล้ว
แฟงอยู่ไหนแฟงเล่นไหน
อยู่ตึกลุงไม่ไอ้เหินขยะเหินขยะ
เรียกให้เรียกให้
ไม่นานแล้วรถเหลือสองขีดแล้ว
มาเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมน้ำมันจะหมดว่ะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนแล้วกูเอง
ดีจีพี่เขาหน้าบ้าน เจ เค เลยเขาหน้าบ้าน
กูอยู่กูอยู่กระลาดทะเลทราย
สามนาทีเดียวน้องสามนาทีเอาให้ได้
แม่งเหลือสองขีดว่ะพี่
เออทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ไหวไหวไหว
ขีดสามทีได้ได้
แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งด้วยแตก
ไหวไหว
ป๋าไปช่วยมันหน่อยป๋าไปช่วยมันป๋าป๋าไปช่วยมัน
กูอยู่หน้าคุกกูกำลังไปเนี่ยสุดๆแล้ว
ไหวไหวมา
ตำรวจมาบังตำรวจ
ผมอยู่ข้างบนนะ
ตำรวจมาบัง
พี่มาพี่มาดักดิ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่เป็นขับอยู่
เดี๋ยวมึงไหลไปเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวกูถามไปทีต้องเข้าไป
ไม่ไม่ ต้องบอกเพื่อนให้เพื่อนครบด้วยมันจะได้โว
เพื่อนตามมาอยู่พี่เพื่อนตามมาเยอะ
เออ
ตามมาเยอะอยู่
พี่ต้องการให้
อยู่ตีเขาโคเคนเยอะมากฝั่งองุ่นอะ
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องลกนะเป็ดมึงค่อยๆ
ได้ละหออยู่
ผมโดนห้าดาวพี่ผมโดนห้าดาวผมโดนห้าดาว
เออเดี๋ยวอีกสองนาที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตลอไม่ใช่
มันเยอะด้วยย่ามันเยอะด้วย
เออ
แต่ยางตอรอหน่อยแต่ยางตอรอหน่อยเคมาดีอ่ะแต่ยางหน่อย
สองคันแล้วนะตอนนี้
ไปไปไปแล้ว
จี้ตูดไม่ได้ดิรถ
ชิวชิวชิวตัดยางไปตัดยางไป
รถเป็ดมันเจ็บอยู่อ่ะ
เจ็บเจ็บรถเจ็บเลยรถเจ็บเลย
เฮ้ยรถจะพังรถจะพัง
เหินเหินเลย
ลงมาหา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมึงลงได้เดี๋ยวกูขึ้นรถพี่ เป็นลงเป็นลงมาดีลงโอ้ย
มุมลงไม่ได้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ขึ้นไปไปไป
ฝืนไว้ก่อนรถไม่พังฝืนไว้ก่อน
ไม่
เพื่อนเยอะ
ผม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 มีปัญหาที่เพิ่งเคลียร์มา
มึงกินยาไว้ด้วยนะมาดี
ที่เดียวหายไปแล้ว
เผื่อลงเจอตำรวจยิง
เอาพี่ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ตำรวจอยู่บ้านบีซีสองคันนะพี่ไม่ต้องมานะ
ได้เดี๋ยวได้
มันอยู่หน้าคุกตัวนึงนะมันอยู่หน้าคุกตัวนึงนะ
เล่นไปเซิร์กเล่นไป
มันอยู่หน้าคุกตัวนึงนะวิลลี่วิลลี่
แล้วเพื่อนเคสอื่นโฟกัสด้วยนะเคสเก่าอ่ะ
แล้วเจอแล้วนิดเดียวนิดเดียว
กูเออแน่กูบอกเลยอยู่กูเออแน่นอน
ตัวปืนหน้าคุกอยู่หน้าคุกวิลลี่ตัวปืนได้ยิง
ไม่เป็นไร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 
พี่บ๊อบพี่บ๊อบไล่เอาไล่แบบตัดมัน
โดนยิงกดโดนยิงกดไม่ได้เบิก
กูอยู่ไง
เกตไฟแรกผมใกล้ละ
ใกล้ใกล้เออแล้ว
ไม่เอาโฟกัสเคสก่อนพี่บ๊อบโดนยิงกดไม่เป็นไรพี่เราช่วยได้มันเออเดี๋ยวเราไปใส่มันต่อ
อุ้มแบบนี้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
บอกลมไม่เกินนาทีสองนาทีอ่ะ
ไม่ไม่เกินสามนาทีอ่ะไม่เกินสามนาที
นั่นแหละ
วับไวไวไว
เฮ้ยคิวเว้ยคิวเว้ยมึงโคพี่ด้วยนะข้างหลังโคพี่ด้วยนะ
เซิร์ฟอยู่ไหนแล้วเซิร์ฟอยู่ไหนแล้ว
โคเคนตำตำรวจวิ่งหลายคนนะพี่
อยู่ตีนเขาฝั่งฝั่งองุ่นอยู่ตีนเขาฝั่งองุ่นเออโดนตำรวจไล่อยู่นะไล่ยิงอยู่
มึงออกมาไปทางอื่นได้ปะมึงต้องโยกออกมาไปทางอื่นอ่ะ
ไม่ได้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 ผมผมว่าผมเล่นโคเคนแบบนี้แล้ว
มึงเล่นมึงเล่น safe มึงเล่น safe ไว้อย่าชนเยอะ
ชัวร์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 
อยู่บ้านฮกซุนเยอะนะพี่
รถหลอดครบ
ใครใครอยู่ในเมืองขออีกคันนึงมาโคบไปท่อได้ปะ
ตำรวจอยู่บ้านหกซุนใช่ปะ
ซ้ายมือมันอะไรเห็นมันหน้าอ้อนแปลดิ
เฮ้ยเพื่อนไปโคบไปท่อเลยดิเพื่อนบอกอ่ะเขาใกล้เอ่อแล้วนะ
สองนาทีสองนาทีเนี่ยเนี่ยเนี่ยขับไปไปช่วยเพื่อนในเมืองหน่อยเมืองบนเยอะแล้วพี่
ไปไปเมืองบนเยอะแล้วไปแบ่งแบ่งไปหน่อยแบ่งไปหน่อย
ขอคันสองคันขอคันสองคัน
เออไปช่วยเพื่อนในเมืองหน่อย
บางชิว
ในท่อเลยในท่อเลย
มันชิวบางมึงเอออยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัว
สู้สู้
มีใครมา
บางวันนะมันคือบางวันเว้ย
มันยังไม่รู้เลยเกมเลยมันยังไม่อยู่
ตัว
แต่ได้หัวเปิดหัวไว้เปิดหัว
แล้วชิว
สวยมากสวยมาก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูได้มันไม่ไหวกูได้
เฮ้ยเออตามแต่มันเออตามแต่มันเจอตาม
ใจเย็นครับใจเย็น
ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจเย็นหัวเราะที่หลังดังกว่ามึงจำไว้ ไป
ได้เคสเดียวเนี่ย
บางหอมันหา
หน้าคุกหน้าคุกมันตายสองนะ
สวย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 
บางอีก
เฮ้ยเหลือผม
สี่สี่ห้า
แล้วแล้วแล้ว
สวยมากสวยมาก
สวย
เหลือใครแป๊บนึงเหลือใครแป๊บนึงเหลือใครไปช่วย
ผมแล้ว
แล้ว
กลุ่มเลยกลุ่มเลยฟีฟ่าปีปีกลุ่มเลยอย่ามันลี
กลุ่มอย่าลีเซิร์ฟอย่าลี
เกมมึงได้เปรียบแล้วอย่าให้มันลี
ไม่เปรียบนะเว้ยมึงกลุ่มเลยเดี๋ยวกูไปไล่รับเพื่อนก่อน
ผมผมผมไปล่ามที่ดีจีนะล่าสุดไอเดียวโดนยาที่ดีจี
มันเอ๋อเยอะมันเอ๋อเยอะ
หาหาในเมือง
พี่ผมผมผมอุ้มอยู่เคสหนึ่งนะ
ไปรวมกันในเมืองรวมกันในเมืองรวมกันในเมือง
ได้เปรียบแล้วทั้งคืนอ่ะ
ฟังฟังมารีของก่อนใจเย็นน้องเราก็ต้องรีเหมือนกันมึง
นี่ไหนพี่
มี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 ใครอยู่เมืองบนไหมผมผมออกคู่เมืองบน
เฮ้ยรีรีเมืองบนก็ได้เซิร์ฟ
อยู่สอนอสอนอเมืองบน
รีเมืองบนไปพี่รีเมืองบนไปรีเมืองบนไปพี่ไป
รีเมืองบนรีเมืองบนรีเมืองบน
อะไรนะเมืองรีเมืองบนรีเมืองบน
เคสนี้เคสนี้ให้ไอ้นี่เลยป่ะลากไปเรื่อยๆเลยป่ะ
นานยังครับนานยังนานนานยัง
สักพักหนึ่งแล้วประมาณสิบกว่านาที
รอแบบนี้จะถึงแล้วพี่
ลากลากไปเลยลากไปเลย
คนที่ไปรับสอนอเมืองบนอยู่ไหนครับ
ไอ้เลยเลยพาวมา
ให้หมอเอาก่อนนะ
ได้ได้ได้แล้วพี่
บนนี่ไง
เดี๋ยวมีกลับโรงพยาบาลอีกสองนะ
อ๋อขึ้นแล้วใช่ไหม
สอนอเมืองบนอยู่ไหนครับ
เราจะรวมรวม
ได้แล้วได้ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่คอมเกมไหนวะพี่คอมเกมไหนกูพยายามให้
ช่วยรัดพี่
ได้โง่
เฮ้ยใครโดนสนามบินล่างใครโดนไล่สนามบินล่างใครโดนไล่
ดาวที่เจอดาวเคสนี้ต้องเกตทีอะฮอ
พี่วินเมื่อสักพักก็
ไม่ฟังนะตอนนี้มันกำลังไล่รับเพื่อนนะมันไล่รับเพื่อนอยู่ในเมือง
ใช่ใช่
ตอรออยู่หน้าโฮมโปรนะครับเพื่อนคนที่อุ้มอยู่อ่ะตอรออยู่หน้าโฮมโปรนะ
สอนอหน่อยครับ
สอนอในเมือง
ได้ได้ได้
เกมเราแล้วเกมแล้วเราชิวหน่อยชิวหน่อยเพื่อนใจเย็น
พี่บังครับ
ไอพี่ผมจะย้ายมันบ้านบีบีซีนะย้ายมันนะ
ตอนเนี้ยมึงพยายามรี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 ของแล้วก็แบบแต่ว่าแบบว่าหาแบบอันนี้ได้ป่ะเพราะว่าเพื่อนมันยังอุ้มเคสเก่าอยู่ป่ะคน
ใช่พี่ตลอมันผมไม่มีเคสมันมาไล่ผมต่อ
มีมีตลอหน้าหน้านี่นะมันไอแซมนะไอแซมเก่าเนี่ย
รีบเพื่อนเพื่อนยังอุ้มอยู่เคสนึงป่ะ
รีบรีรีบรี
ผมผมอุ้มอยู่เคสนึง
เนี่ย
ไม่อยู่
เอาลงลง
โดนโดนไล่อยู่เหรอครับไม่มีศพใช่ไหม
อยู่โรงพยาบาลต่อไหม
ไม่เป็นไรเลยยื้อเนี่ยตลอต้องสามสี่คันเนี่ยผม
เออยื้อไว้
เลเวลล่างตัวนึงเลเวลล่าง
คนจับเดี๋ยวไปรับ
ว่ามันรวมมันมันรวมกันข้างล่างเว้ยเนี่ยมันกำลังเป็นเซตของล่างเนี่ย
พี่ทอย
กำลังไปเติมโมดี้
ใหญ่มันเซ็ตไว้ใหญ่มันเซ็ตถ้ามันมันไม่เซ็ตมันไม่มีอาการ
เยอะแล้วรวมรวมเลยได้ป่ะรวมรวมเลยได้ป่ะเซ็ตเซ็ตกลุ่มใหญ่
เซิร์ฟไปรวมเลยเซิร์ฟ
รวมเลยอ้อนมันไม่
ลาดอาตีไหมพี่กระลาดอาตีไหม
รวมเลยรวมเลย
ไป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 ลาตีก็ได้ลาตีลาตีลาตีไปไปไปลาตีเลย
ก็ได้กระตีเลย
ไม่มันใหญ่มันเซ็ตใหญ่มันเซ็ตมึงเล่นเลยมึงเล่นเมาหมัดเลย
มัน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 อยู่โรงพยาบาลสองตัวนะกำลังไปนะตอนนี้มา
สองสามตัวเอาหมดสองสามตัวเอา
เออมาไวๆ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่เลเวลล่างเยอะมากสี่ตัวสามตัวห้าตัวห้าตัว
ไปเลเวลล่างไปดิไปดิไปดิ
เลเวลล่างเอาเลย
เข้าเมืองครับกำลัง
เอาให้หมดมึงเอาให้หมด
ใหญ่มัน regroup กันได้ใหญ่มัน regroup กันได้เว้ยถ้ามันมั่วอย่างนี้มันมันมันไอ้นี่
เงาเลยเอาเกี่ยวให้หมดเพื่อนเกี่ยวเลย
ได้มาห่อหนึ่งนะกระดาษกลาง
ไม่กำลังขึ้นไปนะมันกำลังขับสวนขึ้นไป
มึงไปเล่นเขามึงไปเล่นเขาไว้มึงไปเล่นเขาเลย
ไปมาหน่อย
สวนไปแล้วมันขับสวนไปแล้วมันขับสวนไปแล้วเบาเลิกสามคันเลย
ตกสองคนตกสองคน
ที่ไหนที่ไหน
ตรงคาบยาเลเวลล่าง
โอเคโอเคถึงแล้ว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 เพื่อน
ใครใครผ่าน
กดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้
เลเวลล่างนะม้วนเลเวลล่างนะเพื่อน
ยิงกดไว้ยิงกดไว้มาที่เลเวลล่างสองคน
มาหน่อยมาหน่อย
ถึงถึงหลังสอนอแล้วพี่ถึงหลังสอนอแล้ว
ไอจุกว่าไงนะจุก
รับตรงเหินระเบิดหน่อยเพื่อนตรงถนนเหินระเบิดมารับหน่อยกูโดนรถบัสไอ้ตำรวจ
มาหน่อยโอดี้อยู่คนเดียว
เลเวลล่างนะเลเวลล่างนะเพื่อนใคร
ไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้ไปเติมบางดีแล้ว
เขาชุบเร็ว
ส่งจีให้กูหน่อย
มาหน่อยมาหน่อย
เพื่อนกำลังไปครับพี่
ผมรับเอง
คาสิโนอ่ะ
ผมรับรับเองรับเองถึงแล้วถึงแล้วถึงเหอะระเบิดแล้วรับเองรับเองรับเอง
สองมีสอง
ไปเลยโอ้โหมีสองมารับ
เติมเลเวลล่างหน่อยเพื่อนใครอยู่ใกล้ไปก่อน
คนที่ตายมาเร็วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ก่อนนะเพื่อนไปก่อนนะ
กดไปก่อน
เร็วอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอรับเพื่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ
ไอ้ดีดีเลเวลล่างเพื่อนโดนอยู่
ไปส่งพา
ใกล้อ่ะไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรอรับเพื่อนนะ ไปช่วยเพื่อนก่อน
เพื่อนโดนอยู่แล้วนะ
ชุบให้ชุบให้ชุบให้พี่
ที่ครับที่ครับที่ครับของที่ครับที่ครับเลเวลล่างที่ครับที่ครับที่เราครับเลยมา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 
ไปกำลังไป
ไม่เจอเหินระเบิด
ที่อยู่คนที่อยู่ข้างนอกเงียบไปคนในในในนั้นเล่น
ไม่ใช่ เจ เค แฟมเฮ้ยแฟม J ที่ไหนล่ะแฟม F
อยู่ใกล้ค่ายทหารไหมอ่ะ
ให้เล่นไป
อย่าประมาทนะ อย่าประมาทนะเว้ยเกมมันพลิกได้ตลอดนะเหลืออีกสามชั่วโมงนะ ดีๆนะ ไม่ประมาทนะ รู้ว่าไม่ไหวอย่าลงไปตายเพิ่มนะ
โดนญาติว่ะผมโดนญาติมันนะ
แพ็คคู่กันหน่อยแพ็คคู่กันหน่อยเดี๋ยวชุบให้เล่นไปเลย
มาตินเป็นไงมาตินเป็นไงตรงนั้นเป็นไงไหวไหม
ญาติบ้านพีซีพี่สองคันบาเลอร์กระแท็ก
ให้ห่อเลยไหม
ห่อได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลย
ใครขับแท็กห่อหน่อยใครขับแท็กห่อหน่อย
กำลังกำลังไปเส้นหลังบ้านเลสหลังบ้านเลส
ปักพี่ต่อจากนี้ปักพี่ไม่เล่นไฟใหญ่
คอมมันคือตรงไหนวะ
สวยให้
มันระเบิดปะ
หัวหมีหัวหมีวิ่งมาหัวหมีเอารถมา
อะไรนะพี่คอม
ช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนโดนยิง
นี่หลังบ้านเลสหลังบ้านเลส
บ้านเลสอยู่
ตั้งขับกลับมาได้ปะ
อยู่สามท่อสามท่อเพื่อนสามท่อ
ไปด้วย
ทีไม่ตรงพี่คอม
ไม่เลเวลเคลียร์ยังเลเวลเคลียร์ยัง
หัวหมี
ได้เพื่อนได้ได้ได้เดี๋ยวสวนให้เดี๋ยวสวนไป
ไม่เลเวลเคลียร์ยังกูจะได้ไปช่วยเคสมาติน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เลเวลล่างเคลียร์แล้วครับ
มันไม่ตามเรานะมันไม่
ตีอยู่ไหน
ตีอยู่ไหน
หน้าบ้านเอซพวกมันอยู่หน้าบ้านเอซ
สองสองยางนะทีซีทีซีสองยาง
เวลาแล้วแล้วมันไม่มีคนไล่กูแล้วเว้ยกวิน
ใหญ่มาเลยไม่ล่างงั้น
เดี๋ยวพี่ซ่อมก่อนพี่ซ่อมก่อนพี่ซ่อมก่อน
ขึ้นมาบนไปสามคันนะ
หาคนอุ้มหน่อยข้างล่าง
ไปไหนต่อทอย
ไหน
อยู่อยู่แถวทีซีนะมารอย้ำหน่อย
เฮ้ยวอวอวออย่านัวดิวอ
ทีซีทีซี
พี่ตีพี่ตี
รอย้ำรอย้ำทีซีรอย้ำทีซี
เออทีซีอย่าเพิ่งย้ำอย่าเพิ่งพูดย้ำรู้แล้ว
ขอขอขอคนรู้หน่อยดิมันโดดหนีผมลงน้ำเนี่ย
เมืองบน
หนีไม่ได้บอกมันขึ้นน้ำมา
ไอ้เงียบก่อนไอ้เงียบก่อนฟังพี่เงียบก่อน
ฟังพี่ตีก่อนฟัง
ต้องการสี่คนนี้พี่ตีพูด
สี่คันขึ้นเมืองบนสี่คัน
ขึ้นเมืองบนสี่คันกำลังไป
ใช่มันก็ไปขับของ
เพื่อนหน่อยพี่
อามาหน่อยมาหน่อยสี่คนก็เอาไม่มันไม่มีไฟใหญ่แล้วต่อจากเนี้ย
เอซฟเก่าทางไหนขวาขวาขวาใช่ไหมตีขวาถนนนี่ใช่ไหม
หน้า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 แรงคาสิโนสองคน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 
ไปคาสิโนคาสิโนแล้วกันตีไกลเกินอ่ะ
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
คาสิโนสองคนย้ำดีที
ไปดีกว่า
ฟังพี่ฟังพี่
ไปเลยไปเลยดีกว่า
มึงชนเลยมึงชนเลยไม่ต้องรอใคร
ไปรับข้างหน้า
โดนอุ้มก็ไปเป็นไรคนไปเลย
ช่วยได้ช่วยได้ไม่ต้องกลัวเอาเลย
ไปคาโน
ถ้าเจอญาติไม่ต้องรอเพื่อนเล่นเลย
สามคนสามคน
พี่มันผมเห็นรถกระพริบแล้วพี่
เคสเพื่อนเกม
ลงไปเล่นนี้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 
มึงเจอเหรอ
สามคนเนี่ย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 
ไอ้เหี้ยเพื่อนเจอเพื่อนเจอ
ไอเจอตัวไหน
นะหมวกหมวกหมวก
อ๋อเจอเจอผมเจอบอลเลอร์
มามาคาสิโนหน่อยคาสิโนหน่อยไม้ลงไปเล่นหน่อยไม้
ไม้หน่อยไม้หน่อยยิงให้ผมหน่อยพี่ตรง เอ็ม พี ซี ทีนึงยิงให้หน่อยอีกนัดนึงยิงให้ผมหน่อยยิงให้ผมหน่อยยิงให้ผม
ไปไหม
ไอ้เหี้ย
แตกอีกแตกอีก
เอาดิ
ไม้ไปตีตรงนู้นหน่อยไม้ไม้
ตีหลุดดิ
สวยเล่นไป
เฮ้ยมันมันมันแท็กอันนึงนะ
สวยเว้น
มีสองคนเบลเลอร์มีสอง
กูซ้ำไม่ได้กูซ้ำไม่ได้มาซ้ำไม่หน่อย
ผมอยู่พี่ตีไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมอยู่ผมอยู่
มาตินตามไว้นะมาตินตามไว้
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งห่อนะเดี๋ยวเพิ่งห่อนะไปตรงนู้นไปตรงนู้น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 นู้นนู้นเดี๋ยวเพิ่งห่อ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 
มันดับมันดับแล้วมันดับแล้วบอลเลอร์
เราห่อพร้อมกันเราห่อพร้อมกันตี
มันกินยามันจะกินยามันกินยากัน
ตามอยู่ตรงมาตรงมา
เพื่อนเพื่อนอุ้มมาเยอะนะเว้ยเพื่อนอุ้มมาเยอะนะ
เดี๋ยวเพิ่งห่อนะเดี๋ยวเพิ่งห่อนะ
ไอ้สัตว์มันไหนมาจากไหนเหี้ย
เอ้พี่ก็เดี๋ยวย้ำให้ช่วยไม่ได้
มามาเป็นตัวห่อมามาห่อพร้อมกันมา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 ห่อมาห่อมาห่อเฮ้ยแท็กมาห่อหน่อยแท็กแท็กมาห่อมาห่อมาห่อ
ยิงตำรวจยิงตำรวจ
หลักการกูไปกูไปกูไปพี่คอมมาหน่อยพี่คอมมาหน่อยหลักการ
เฮ้ยห่อราคาตำรวจนะห่อราคาตำรวจนะเอาห่อราคาตำรวจ
ไอ้ตีไปไหนตี
มึงมึงเดี๋ยวกูไม่เดี๋ยวกูไม่ให้พี่ก๊อตเดี๋ยวกูเอง
ผมห่อแล้วนะครับลุง
เออห่อแล้วฆ่าเลยห่อแล้วฆ่าเลยฆ่าเลย
กูละจะถึงละ
ช่วยเลยช่วยเลยช่วย
ทีมกูมาเยอะไอ้ทีมกูมาเยอะเอาเลยเลย
ตำรวจไล่อะไรมาวะ
สวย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 ไปเอาไปเอาไปเอา
โอเคโอเคโอเค
ห่อไปอีกห่อไปอีก
ตัดล้อหน่อยดิตัด
ลุงลุงครับโค้โค้ผมออกไปหน่อยได้ไหมมันมันล้อมผม
ชนตำรวจชนไปเลยเพื่อน
เออมามามาไล่ยิงดิเอาปืนไล่ยิงดิ
กำลังมาเต็มนะ
เอาปืนไล่ยิง
ปืนแล้วยิงรอรอให้หน่อยนะผมผมผมดีก่อนเด้อ
เอายิงแล้ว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 
ระเบิดระเบิดระเบิดน้อง
หายไปแล้วมึงบอลหายไปแล้ว
จะหลุดอีกไหมพี่เจออีกไหม
รอดแล้วใช่ไหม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 ถอยถอยถอย
กูโดนหนึ่งยางนะ
ผมผมหล่น
เหินติ๊กตอกไปช่วยเหินติ๊กตอก
ตัดตำรวจให้หน่อยตัดตำรวจให้หน่อย
เหินติ๊กตอกเหินติ๊กตอกอยู่ตรงไหนของเหินติ๊กตอก
ตอกเลยครับลุง
บนเลยใช่ไหม
ย่านมันนะสะพานสะพานทหาร
ผมลงคลองมาแล้วผมลงคลอง
ผมผมโดนย่านไล่นะค่ายทหาร
ยางให้หน่อยตัดยางตำรวจให้หน่อยตัดยางตำรวจให้หน่อยกระลาตีกระลาตีกระลาตี
เฮ้ยเพื่อนโดนตรงเนี้ยเยอะเนี่ยตรงตรงซอยลุงแม็กเนี่ย
เกตนะเรียนเกตเลยกำลังไป
ฟังฟังลุงฟังลุงฟัง
ซอยซอยลุงแม็กอะเยอะเยอะมาช่วยหน่อย
ฟังลุงฟังลุงฟังลุง
แตกแล้วมันแตกแล้วไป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 ตีได้ตีได้ถ้ามีศพอ่ะตีได้
สวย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 
เนี่ยมันมาช่วยเพื่อนหน่อยเนี่ยกระหลายตีขึ้นไปกระหลายตีแล้วสี่ห้าคันเลยห้าดาว
ได้ปะรถตุน
กระลาดผ่านลาดลาตีแล้วเจอลาตี
มาลองเสียงลุงมาลองเสียงลุง
ลาตีลาตี
รับผมได้ไหมอยู่หน้าสเตเดียมเลยเพื่อน
เนี่ยกูอยู่ตรงที่เบิกรถเลยเพื่อน
ลาตีเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาลอย่าชนตำรวจอย่าชนตำรวจเลี้ยวซ้ายกระหลายตีกระหลายตี กินยากันเลยมึงกินยากันเลยกินยากันแล้วเล่นกินยากัน
น้ำในบ้านโดลายล้างน้ำอ่ะ
ไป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 เทรดได้แล้วเทรดได้แล้ว
เพื่อนปล่อยเกมได้เดี๋ยวรอย้ำได้กูช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ฟังพี่เราจะไม่เล่นไฟใหญ่แล้วนะเราจะไม่เล่นไฟใหญ่มึงเอาเอาให้ตูน
พี่ช่วยช่วยช่วยไอ้โดโดนนะ
มามาไฮเวย์ไฮเวย์ขึ้นเหินใหญ่มามามาเดี๋ยวได้เล่นกับตำรวจเดี๋ยวได้เล่นกับตำรวจ
ตาตากูลองไปตา
โดข้างหลังโด
ต้องเล่นนะ
โดหลัง
มามามาช่วยหน่อยมาช่วยอีกมาช่วยอีกจะเล่นกับตำรวจ
สะพานโรงพยาบาล
สะพานโรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
หรือว่าเพื่อนไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตกสี่แล้วแตกสี่แล้ว
แตกสี่แล้วเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวเล่นกับตำรวจเต็มตัวเล่นกับตำรวจ กินยากินยากัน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 หน้ากระไหลตีมันมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยกระไหลตีไปจอดหน้ากระไหลตีแล้วกินยากันแล้วเล่นเลยดึงตำรวจไว้มามา กระไหลตีมากระไหลตีแล้วเล่นแล้วเล่นกับตำรวจ
ตำรวจมีห้าคันหกคัน
มามามา
เบาเลิกขึ้นได้นะ
มาจอดจอดเล่นกินยากันกินยากันแล้วเล่นกับตำรวจ
แล้วกินแล้วลุงกินไปแล้ว
หารถเทศแล้วไปเลยแล้วกูจะเล่นกับตำรวจให้ไป
เลยนะเว้ยมึงไวๆหน่อยนะเว้ยเพื่อน
มาเล่นกับตำรวจเล่นกับตำรวจ
เยอะไปนะเว้ยสี่ห้า
ใครมารับต้องต่อยต่อยลิงแลบได้ไหมอ่ะผมออกคุก
ตายพี่แลตายพี่แลตาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปรับให้เดี๋ยวไปรับให้
สวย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 มึงเล่นเนียนเล่นละเอียด
เดี๋ยวผมรับเองต่อยลิง
ตายตัวชุบตาย
ก่อนเอาศพก่อน
ที่เขาโคเคนครับ
ยันไม่ดิยันตัวตัวศพมาดิ
แจ็คเลยเหรอ
ให้เอา
จะหมดพี่จะหมดจะหมด
อย่างนั้นไม่ได้
ยัดอีกยัดอีกยัดไปยัดไปไปมาผมบอกได้ผมบอก
จับมึงแล้วก็
รันเลยจกรันเลย
ผมแจ้งผมผม ticket ไปแล้วพี่นั้นผมไปเติมเพื่อนเลยนะ
อะไรวะ โว้ย